นางเบื้องหน้าห้างกับมาเด้อมาถ่ายรูปก็ได้นะครับผมมาถ่ายรูปได้กับศิลปินทุกๆคนเลยนะครับผมนะครับ
ค่ะ ใครที่ยัง
ลงพี่น้องใกล้ชิด
ลังเลใจที่จะซื้อบัตรนะคะ ฝ้าวซื้อบัตรเด้อพี่น้องเด้อฝ้าวซื้อบัตรเข้ามานะคะ บัตรละ120 บาทนะคะ
120 บาท
ร้อนไหมครับ แล้วก็มาสอยดาวรุ่นโชคกับพระเอกนางเอกจากทีมงานระเบียบวาทะศิลป์นะคะบัตรละ 20 บาท
บัตรละ 20 บาทนะครับตอนนี้ขอนนะครับ สอยดาวต้องขอนแล้วขอบคุณที่แม่เด้อได้ยังแม่โอ้บา
ลองเที่ยว
รางวัลใหญ่ออกไปอีกแล้วครับขนมหนึ่งกระสอบใหญ่ ขออนุโมทนาบุญกับอีแม่ด้วยนะครับผมโอ้ยตอนนี้นะครับผม
ช่วงนี้อากาศมันร้อนก็ต้องดื่มน้ำหลายๆ
อากาศมันร้อน นางเบื้องหน้าห้างกับมาเด้อมาถ่ายรูปก็ได้นะครับผมมาถ่ายรูปได้กับศิลปินทุกๆคนเลยนะครับผมนะครับ
ค่ะ ใครที่ยัง
ลงพี่น้องใกล้ชิด
ลังเลใจที่จะซื้อบัตรนะคะ ฝ้าวซื้อบัตรเด้อพี่น้องเด้อฝ้าวซื้อบัตรเข้ามานะคะ บัตรละ120 บาทนะคะ
120 บาท
ร้อนไหมครับ แล้วก็มาสอยดาวรุ่นโชคกับพระเอกนางเอกจากทีมงานระเบียบวาทะศิลป์นะคะบัตรละ 20 บาท
บัตรละ 20 บาทนะครับตอนนี้ขอนนะครับ สอยดาวต้องขอนแล้วขอบคุณที่แม่เด้อได้ยังแม่โอ้บา
ลองเที่ยว
รางวัลใหญ่ออกไปอีกแล้วครับขนมหนึ่งกระสอบใหญ่ ขออนุโมทนาบุญกับอีแม่ด้วยนะครับผมโอ้ยตอนนี้นะครับผม
ช่วงนี้อากาศมันร้อนก็ต้องดื่มน้ำหลายๆ
อากาศมันร้อน